ถ้าแม็กสีนี้ก็สวยดีนะแต่ดูในร้านมัน
สวยค่ะ
นี่ ฮะ
สวยค่ะแม็กของเขาสวย
เออสวยเหมือนกันนะ ดูในร้านเหมือนกับมันตัวตัวนั้นดีแบบมองดูสวย
อ๋อแม็ก
นะ
คัน
เดี๋ยวป๋าเขาจัดให้นี่เดี๋ยวป๋าจัดให้เดี๋ยวป๋าจัดให้
แต่
ของคนงั้นแหละ เก้า อะไรนะประกันอีกเกือบสี่นะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกท่านค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง AEY Auto Import ค่ะ วันนี้เออยู่กันที่จันทบุรีนะคะอำเภอโป่งน้ำร้อนค่ะ มาส่งมอบรถ Alphard SRC ให้กับลูกค้าที่รักที่จันทบุรีอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้นะคะมาส่งให้กับคุณแม่สายทานหรือที่ทุกคนรู้จักกันในนามคุณแม่ทานนะคะค่ะ เอารถลงเลยค่ะ
โอ้โหลงเลื่อนลงง่าย
นี่เลย ทุกทิศทั่วไทยนะคะ เอและทีมงานดูแลทั่วถึงค่ะ ไปทุกที่ที่มีทางเลยนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ Alphard นะคะ หรือว่า Vellfire นะคะ เรายังยืนยันราคาเดิมแม้นขณะที่ว่าค่าเงินมันขึ้นกันอยู่ตลอดนะคะ ยังไม่ลงนะคะ แต่เราก็ยังมีรถพร้อมส่งมอบและในราคาเดิมค่ะ แต่เรายืนยันราคาถึงแค่ สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ วันที่ สามสิบ กันยายนค่ะ เดี๋ยวพาชมกันนะคะกับ Alphard SRC ค่ะ เอาถอยลงเลยค่ะ เอาเข้าร่มก็ได้ <laughs> ค่ะ สำหรับ Alphard SRC ตัวนี้นะคะ จะมาด้วยเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย Hybrid นะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้าค่ะ และตัวนี้จะได้ในเรื่องของความเป็น อี โฟร์ ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันการเกาะถนนนะคะ และก็ปลอดมลภาวะเป็นพิษด้วยค่ะ
ยังยังสวย
เพราะว่ามันเป็นระบบ Hybrid นะคะค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเอ่อ ให้ให้ให้น้อง นี่เลย ดิน โชค เดี๋ยวขยับรถนิดนึงค่ะ เอาหน้าเข้ามาทางนี้ค่ะ เพราะว่ามันร้อน <laughs> นี่เลยค่ะ คุณแม่สายทานของเรานะคะค่ะท่านเจ้าของรถนะคะ หรือถ้าในย่านนี้เขาจะเรียกกันว่าคุณแม่ทาน
เจ๊ทาน
เจ๊ทานนะคะ เจ๊ทาน คุณแม่ทำเกี่ยวกับอะไรคะเนี่ย
ทำทุเรียนค่ะ
อ่าทำเกี่ยวกับทุเรียนใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่ว่าเอ๋มารอบนี้เอ๋ก็ไม่ได้กินทุเรียนเนาะ
ค่ะ หมดแล้วค่ะ หมดหน้า
ขายหมดแล้วขายดี
ค่ะหมดแล้วค่ะ ไม่ มันหมดฤดูมันแล้วค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ที่จันทบุรีเนี่ยทุเรียนเนี่ยมันจะเป็นหน้าไหนคะ
ก็ประมาณพฤษภาที่ผลผลิตจะเริ่มออก ค่ะ
อ๋อพฤษภาใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเห็นคุณแม่มีตั้งเท่าไหร่เนี่ยกี่ไร่เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบไร่ค่ะ
โอ้โห แต่ว่าเราก็น่าจะพอมีผลหมากรากไม้อะไรที่จะเด็ดกลับบ้านไปบ้างได้ไหมคะคุณแม่มีอะไรเหลือให้เอ๋เด็ดไหม
ก็น่าจะเหลือแต่กล้วยไข่อะค่ะ <chuckles>
กล้วยไข่ฉันชอบกล้วยไข่เพราะว่ามันไม่มีกระดูกนะคะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
<laughs> ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวทีนี้อ่าอ่าเรายังไงแล้วเดี๋ยวเราขอเอ่อพาชมรถนะคะถ่ายคุณแม่ยืนด้านด้านนี้เลยนะคะค่ะอ่าไปไหนกันหมดนะคะคุณพ่อ มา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 แล้ววันนี้นะคะเราจะได้ลูกค้ากลับไปอีกหนึ่งท่านเห็นว่าอ่าเป็นเป็นเป็นอ่าคนอ่าเป็นเพื่อนเหรอคะ
ค่ะ เป็นเพื่อนกัน
อ่าแล้วก็มาดูรถด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะเป็นยังไงคะคุณแม่ถามนิดนึงค่ะใครติดตามเพจเอ๋อะคะคุณแม่คะ
อ๋อ ลูกเขยแล้วก็หลานสาวค่ะ
ค่ะติดตามกันนานแค่ไหนแล้วคะ
ค่ะ ก็เป็นปีแล้วค่ะ
เป็นปีแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเอ่อน้องคะน้องนี่เลยมาทั้งคู่เลยมาทั้งคู่เลยเมื่อกี้เรามีการสัมภาษณ์กันนิดนึงนะคะค่ะติดตามพี่เอ๋มานานแค่ไหนแล้วเอ่ย
แววแววมา
ก็สองสามปีแล้วครับ
สองสามปีแล้วใช่ไหมคะตั้งแต่เบนซ์กระบะ
ตั้งแต่ เคยดูเนี่ยครับกระบะเบนซ์สีแดงคันสีแดงครับ
อ๋อ ของพี่อีท
ครับ
อ่าฮะค่ะนั่นก็จันทบุรี
ครับ
แล้วรู้ใช่ไหมคะว่าเบนซ์กระบะสองคันนี้มันอยู่ที่ไหนคะ สีขาวอีกคันหนึ่งก็อยู่ที่ไหนคะ
คือที่ขาไม่ไม่ไม่เคยเห็น
สีขาวก็อยู่ที่จันทบุรีนี่แหละค่ะของคุณวาสนา
เหรอครับ อ๋อ อ๋อ
นะคะค่ะ
เห็นแต่คันสีแดง
ใช่ ค่ะก็อันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณจริงๆแล้วก็ติดตามกันมาเรื่อยเลยแล้วทำไมถึงตัดสินใจให้คุณแม่ทานซื้อรถกับทาง
ครับ
AEY Auto คะ
ก็พอดี ดูแล้วแบบเคยดูทางเพจแล้วเห็นแบบว่าเอ๊ะก็มีคนออกรถหลายคันแล้วก็เลย ลองลองติดต่อไปทางที่ร้านครับ
ค่ะ
ก็เลยที่ร้านบอกว่ามีรถก็เลยไปดูเลยครับ
อ๋อวันนั้นไปดูเห็นเห็นเหมียวบอกเล่าให้ฟังว่าวันนั้นไปกันกี่คนคะ
แปดท่านค่ะ
แปดท่านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อะไรนะคะ
อ๋อเก้าท่านค่ะ
อ๋อเก้าท่านค่ะไปกันแต่เช้าเลย
ครับ
ออกจากบ้านตีห้า
แล้วพอ ออกจากบ้านตีห้า
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วไปถึงก็จองเลย
ไปถึงก็ถูกใจปุ๊บเอาเลยครับ
ค่ะย้ำกันอีกทีค่ะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
จันทบุรีครับผมอำเภอโป่งน้ำร้อนครับ
จันทบุรี อำเภอโป่งน้ำร้อนนะคะค่ะเดี๋ยวถ้ายังไงแล้วอันนี้ก็แฟนคลับนะตัว
แฟนคลับครับนี่
นี่แฟน
น้อย
เอฟซีครับเอฟ
คลับคุณเอค่ะ
ซี ตัวจริง
อ่า อ่า เอฟ ซี เลยใช่ไหมแล้วบอกวันนี้บอกแม่ๆว่าอะไรคะบอกทุกคนว่าอะไรคะเห็นเมื่อกี้เล่าให้ฟัง
ค่ะ โอ้ตะลึงมากเลย
<laughs> บอกว่าวันนี้คุณเอมาส่งเอง
ใช่
อืม
มาดูคุณเอตัวจริง
สวยมากค่ะตัวจริง
<laughs> เอ้ยแล้วดูจากในเพจกับตัวจริงเป็นไงคะ
ตัวจริงสวยกว่าเยอะเลยค่ะ
โอ้โห เอ๊ะน้องขาเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่พาไปเลี้ยงข้าว <laughs> ค่ะนะคะยังไงก็ขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณทุกท่านแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตยินดีต้อนรับคุณแม่นิดนึงเนาะมอบดอกไม้แล้วเดี๋ยวพาชมรถพร้อมด้วยเดี๋ยววันนี้เอจะเป็นการทำให้อ่าพอดีมีอ่าญาติมาเพื่อนมาพอดีแล้วสนใจรถ
ค่ะ
เดี๋ยวเอจะทำอ่าให้เซลล์นะคะคุณเหมียวนะคะเป็นคนแนะนำลูกค้านะคะว่าเซลล์คนนี้จะปิดการขายลูกค้าท่านใหม่ได้ไหมนะคะเดี๋ยวดูประสิทธิภาพของเซลล์เรากันดีกว่านะอ่าดีเลยค่ะเอาละค่ะคุณแม่ยืนติดรถนิดนึง
แม่โดนรถไม่ได้
อ๋อแม่โดนรถไม่ได้ทำไมอะคะ
ครูบา
มันร้อน
ไม่ใช่ครูบาไม่ให้โดนจนกว่าจะพรุ่งนี้เก้าโมงเก้านาที
อ๋อคุณแม่โดนรถไม่ได้ค่ะงั้นงั้นหนูโดนละกันหนูโดนเอง
ไม่เป็นไร
<laughs> เอาละค่ะคุณแม่ค่ะ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะคุณแม่สายทานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และครอบครัวเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import ของเรานะคะ
ค่ะ
ขอให้รถยนต์คันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัวเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาด
ค่ะ
รับเงินรับทองกลับมาเต็มคันรถเลยค่ะ นะคะแล้วก็ขอให้ทุกการเดินทางนะคะมีความสุขและมีรอยยิ้มค่ะกับรถคันนี้นะคะเฮงเฮงรวยรวยปังปังค่ะคุณแม่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะค่ะเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นคุณเหมียวในฐานะฝ่ายขายเมื่อครู่นี้อันนี้คุณอะไรคะ ทานโทษค่ะ
เอ้า
ป๋าเจี๊ยบอ่ะเดี๋ยวให้เซลล์พาแนะนำป๋าเจี๊ยบวันนี้ป๋าเจี๊ยบมามามาทำอะไรคะ
อ๋อ ครับ อ๋อมาแจกบุญครับแจกบุญให้ให้ให้ชาวบ้าน
อ๋อมาแจกบุญนะคะ
นึกนึกมาชมรถ
ครับ ครับ
อ่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะลองดูฝีมือคุณเหมียวนะคะว่าจะทำให้คุณพี่จองรถกับเรากลับไปได้ไหมอ่ะคุณเหมียว
อ๋อ
present รถเลยค่ะเอาละค่ะสดๆเลยเชิญเลย
อ๋อนี่คน
อันนี้อันนี้เปิดเปิดรถได้ไหมคะ
ท่านก็
เปิดรถได้
โอเค
เอาละค่ะมาชมค่ะ
ได้ค่ะ
เอาวันนี้วันนี้ชมก่อนนะชม
ได้ราคานะคะสำหรับ Alphard หรือ
วันนี้ขอชมก่อนครับ
ได้ค่ะ
Vellfire เรามีราคาเริ่มต้นที่สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น
ค่ะ อันนี้จะเป็นตัว Alphard เอส อาร์ ซี นะคะ เป็นตัว Top Hybrid ค่ะ ตัวนี้นะคะขับขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วก็ช่วยประหยัดน้ำมันค่ะ
อ๋อนี่กี่ที่นั่งครับเนี่ยครับ
ตัวนี้มีเจ็ดที่นั่งนะคะข้างในจะเป็นเบาะหนังมิกกี้เมาส์ค่ะ
เจ็ดที่นั่ง
ระบบไฟฟ้าทั้งคันค่ะ
อ่ะแล้วถ้างบไม่ถึงล่ะคะคุณเหมียวแนะนำยังไง
นะ
จะมีอีกอ่าต้องต้องต้องถามลูกค้าก่อนว่ามี budget ในการตั้งตั้งงบซื้อรถหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ ของเราจะมีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นสองล้านแปดแสนเก้าค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีตัวสามล้านสี่แสนเก้าท็อปสุดเลยจะอยู่
แล้วแล้วตัวแล้วตัวนี้
ประมาณสามล้าน
สามล้านหกแสนเก้า
สามล้านหกแสน
สามล้านหกแสน
ค่ะ
เก้าเพราะว่าเป็น
เก้า
ใช่ค่ะ
ตัวไฮบริด
ครับอ๋อตัวนี้ให้ดี
Top Hybrid ค่ะ
ค่ะตัว Top Hybrid ค่ะ ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าลูกค้าที่ยังไม่พร้อมตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
บางคนดูมือสองเราก็แนะนำว่าไปเป็น X Hybrid เลยได้ป้ายแดงด้วยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
สองล้านแปดแสน
สองล้าน
อ๋อ
เก้า
แปดแสนเก้า
มือสองก็มี
หามือสองก็อันนั้นไม่ใช่มือสอง
เมื่อสองเอาแต่
มือหนึ่ง
เบอร์หนึ่งแต่แต่
สองแปดเก้า
เป็น
เก้า
เองค่ะ
ตัวเริ่มต้น
กับอ่า
เริ่มต้นแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ข้อสำคัญดาวเริ่มต้นเท่าไหร่คะ
อ่าหกแสนบาทออกรถได้เลยค่ะ
นี่ไง <laughs> ไม่ผ่านแล้วเซลล์คนนี้ <laughs> ดาวเริ่มต้นถ้าตัวสองแปดเก้าค่ะ
ดาวเริ่มต้น
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ดาวเริ่มต้นค่ะสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์คะ เป็นเงินเท่าไหร่คะ สี่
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 แสน
แสนหก
สี่แสนกว่า
กว่าอ่านะคะโดนดูกล้องค่ะดูกล้อง
ใช่ค่ะสี่แสนหกออกรถได้เลย
อันนี้ชื่ออะไรคะ
มะเหมี่ยวค่ะ
มะเหมียวเปรี้ยวน่ารัก <laughs>
วันนั้น วันนั้น
ตัวท็อปตัวท็อป
วันนั้นวันนั้นผมดูใครไล่ Porsche ไม่รู้โดนไปคนนึงอ่ะ
อ่า
อย่างเงี้ยโดนรู้
อ๋อ
ไปแล้วผมดูอยู่
อ่า
บอกบอกราคา Porsche ผิดเนาะ
แล้วเป็นยังไงคะ
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
ถ้าอย่างนี้อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรคะคุณพ่อ
อย่างนี้เรียกดีเยี่ยม
เยี่ยมจริงๆแล้วถ้าเป็นอย่างนี้อะคะคุณพ่อ
เออ ผมยังไม่รู้เขาเรียกอะไร
อ่ะถ้าอย่างนี้มะเหมียวให้ยังไงคะคุณพ่อ
ครึ่งหนึ่งมั้งครึ่งหนึ่งพอครึ่งหนึ่งพอเออครึ่งหนึ่งพอ
เอาละค่ะอ่า พาชมอ่ะคุณเหมียว present รถนิดหนึ่งนะคะ
ก็เมียต้องจำราคารถได้ดีนะ
ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัว Alphard SRC นะคะ
ฟังหน่อยไปฟังหน่อย
มาด้วยมาพร้อมเบาะหนังมิกกี้เมาส์นะคะ ระบบไฟฟ้าทั้งคันค่ะ แล้วก็ด้านในมีไฟ Ambient Light สิบหก สีนะคะ
หนูจะอยู่กันอย่างเดียว ไปบ้านลูกค้าไปหาลูกค้าข้างนอกก็จะเข้าสนุกสนานกัน
ใช่ค่ะ ประตูซ้ายขวาด้านหลังเป็นไฟฟ้าหมดเลย
แล้วต้องเอาเติมไปด้วย
แล้วก็เบาะค่ะเป็นเบาะหนังมิกกี้เมาส์ค่ะ
ก็เอาไปด้วยค่ะ
ปรับเอนอะไรได้โดย
ให้เขาแบบดูแลลูกค้าให้เต็ม
ได้ค่ะ
อัตโนมัติมือไฟฟ้า
อันนี้ฟ้าไหม
ใช่ค่ะ อันนี้เลื่อนได้แล้วก็เปิดสลูปได้ค่ะ
ไปกันก็ไปกันเป็นทีมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
กินด้วยเที่ยวด้วย
ก็จะอยู่ฝั่ง
ได้หาลูกค้าด้วย
ค่ะ เดี๋ยวลองใช้ดูก่อนคุณเอ๋ถ้าถูกใจลูกสาวก็อาจจะเอาอีกคัน
ได้ค่ะคุณแม่
ลองใช้คันนี้ดูก่อน
กดตรงนี้กดแช่
ค่ะ
แล้วก็จะก็โพส ตัวตัวนั้นจะเป็น แมนนวลค่ะพี่ คือปิดให้แสงไฟเข้าแสงแดด แต่เวลาแบบเย็นๆก็เปิดตรงนี้ก็ได้
ไม่ มันไม่เอาพ่อไปเอาบริษัทนี่นะ
อะไรนะคะ
ไม่ให้พ่อไปซื้อบริษัทนี่แล้วมันจะเอาบริษัทเลย
ได้ค่ะ
เอาเหรอ
โอเค
จองรถเลยคะ
กระจังหน้าก็จะแบบนี้นะคะ อันนี้กระจังหน้าก็จะมาแบบ luxury นะคะ ดูเรียบหรูค่ะ ลืมอ่ะ ตัวนี้มาพร้อมแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ เป็นแม็กของเขาเลยนะคะ ก็ดูหล่อดูเท่ไปอีกแบบนะคะ ตัวนี้เป็นระบบไฮบริดนะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อ อี โฟร์ ค่ะ
เอาละค่ะคุณแม่หนูเรียนเชิญนิดนึงมาเรียนนิดนึงปิดทิปนิดนึง ค่ะนะคะท่านใดก็สนใจนะคะก็แนะนำเลยนะคะแล้วก็ต้องเรียนนิดนึงค่ะว่าถ้าตอนนี้นะคะก็แคมเปญของเราก็มีเริ่มต้นที่ดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ถ้าอยากผ่อนนานนะคะผ่อนนานสูงสุดถึง เก้าสิบหก เดือนเลยค่ะเป็นยังไงคะคุณแม่มาแล้วรู้สึกว่ากวนนี้สายฮาไหมคะ
ค่ะถูกใจมากค่ะ
ถูกใจมากใช่ไหมคะมามาพร้อมรอยยิ้มค่ะนะคะก็ในเรื่องของเอ่อหลังการขายนะคะสำหรับตัวนี้เห็นว่าคุณแม่ไม่ค่อยเข้ากรุงเทพใช่ไหมคะเอ่อรถเนี่ยสามารถเข้าศูนย์โตโยต้าทั่วไปได้นะคะค่ะก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าในลักษณะที่เอ่อมีอุบัติเหตุหรือต้องการรถใช้ระหว่างซ่อมนะคะก็สามารถที่จะเอารถเข้าไปที่ศูนย์เราแล้วก็เบิกรถใช้ระหว่างซ่อมฟรีให้ด้วยนะคะเราจะมีตรงนี้ให้นะคะซึ่งจะมีเงื่อนไขให้นะคะในกรณีที่ว่าลูกค้าเกิดอุบัติเหตุหรือในกรณีลูกค้าเข้าไปกรุงเทพเอารถไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วจะไปทำธุระต่อเอารถทิ้งไว้แล้วก็เบิกรถใช้ระหว่างซ่อมของเราไปขับขี่ได้เลยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
คุณเหมียวโชว์รูมเราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ตรงสี่แยกมีนบุรีค่ะ กมสิบสี่นะคะ รามอินทราค่ะ
ค่ะเบอร์โทรค่ะ
ใช่ เบอร์โทร
หันมองกล้อง <laughs> เบอร์โทรค่ะ
จำไม่ได้
เอ้าแล้วยังไงเนี่ยคุณเหมียวคะ คุณแม่เซลจำเบอร์โทรโชว์รูมไม่ได้ทำไงคะคุณแม่
ไม่เป็นไรวันนี้เซลล์ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ค่ะ
ตื่นเต้น
เบอร์โทรนะคะศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก หก หกนะคะหรือว่า ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 สำหรับเซลล์คนนี้วันนี้เราให้คะแนนยังไงคะ
เก้า
เต็ม
จริงจริง
คุณแม่บอกเต็มเก้า
นะคะเอาละค่ะถ้างั้นคุณจิ๊บบอกสโลแกนบริษัทหน่อยค่ะ โชว์หมอนด้วย ห้ามอ่านนะคะห้ามอ่านห้ามอ่าน
ค่ะสโลแกนบริษัทนะคะ เต็มที่ให้บริการผสานความประทับใจห่วงใยคุณภาพ เพื่อมิตรภาพที่ดีตลอดไปยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import ค่ะ
ค่ะก็จริงๆนะคะชอบมากนะคะเพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าชอบเดินทางไปพบลูกค้านะคะยิ่งแบบว่าถ้ามาต่างจังหวัดอย่างเงี้ยธรรมชาติมันเป็นมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันหาซื้อไม่ได้จริงๆเนาะแล้วก็เนี่ยหาปลูกผักปลูกหญ้าเต็มไปหมดเลยเอ๋ยังทุกวันนี้เอ๋ยังปลูกที่โชว์รูมอยู่เลยค่ะปลูกผักปลูกหญ้าเอาไว้ทานหญ้าให้ลูกน้องกินค่ะผักเอ๋กินเอง <laughs> เลยเป็นอย่างนี้เลยไงคะ <laughs> ค่ะนะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะก็เขาเรียกว่าทำงานไปแล้วเราใส่ความสุขลงไปในการทำงานก็เลยได้มิตรภาพดีๆได้ลูกค้าดีๆที่น่ารักขอบคุณคุณแม่มากนะคะค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้เหมียวสอนการใช้งานของรถอีกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวคอยดูนะคะว่าคุณเหมียวจะปิดการขายลูกค้าท่านใหม่ได้ไหม <laughs> ถ้า
ย้ำแคมเปญ
ถ้าปิดได้ ถ้าปิดได้เราจะให้ยังไงคะคุณเหมียว
จ
เยี่ยมจริงๆนะคะ
ริงๆ
จากเมื่อกี้นี่จริงๆ <laughs> เอาละค่ะคุณจิ๊บค่ะ ย้ำแคมเปญค่ะ
ค่ะแคมเปญนะคะ ตอนนี้Alphard Vellfire ค่ะ ดาวเริ่มต้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ว่าไงลูก
นะคะเอ่ออยู่ที่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น นะคะ แล้วก็ผ่อนสูงสุดได้ถึง เก้าสิบหก เดือนนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติลูกค้าเป็นแบบรูปแบบบริษัทอะค่ะ สามารถจัดแบบ leasing ได้นะคะ เอาไปหักค่าใช้จ่ายได้สูงสุดเดือนละสามหมื่นหกพัน
ไหนคะใช่
บาทค่ะ แล้วก็ราคานะคะจะเริ่มต้นอยู่ที่ สอง สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น ค่ะ ยังไงถ้าลูกค้าสนใจเดือนนี้เรามีดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ สนใจติดต่อมาได้ค่ะ
นี่เลยดูเด็กๆสิคะ สนุกสนาน สนุกสนานไหมลูก ชอบไหม อ่านะคะ เอาละค่ะ เรา bye bye เพื่อนๆกันค่ะ ทุกคน bye bye หนู bye bye กันเร็ว bye bye สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ bye bye